ได้แค่เนี้ย
อ่า
พลเอกประวิตรพอใจไหม
ผมคิดว่าพลเอกประวิตรอาจจะยัง อาจจะยัง
ยังนี่หมายถึงไม่ไม่
อาจจะยังไม่พอใจแค่นี้
โอ้โห
อย่าลืมว่าพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาเก้าปีนะ
ครับ
แล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยมาเก้าปีนะ
อืมอืมอืม
หลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด
อืม
น้องไปแล้วพี่ไม่อยากเป็นบ้างเหรอ ถ้ามีพรรคสองลุงมาโอกาสสูงในการที่คุณเศรษฐาจะได้รับการโหวต
อืม
เพราะอย่างน้อยที่สุดหนึ่งร้อยคะแนนจากสวเป็นไปได้
อืมอืมอืม
จากสองร้อยห้าสิบทั้งหมดนะครับอันนี้คือเราประเมินต่ำๆกันไว้ก่อน
อืม ครับ
นะหนึ่งร้อยคะแนนมีโอกาสแล้วมาบวกสามร้อยสิบห้าก็คือสี่ร้อยสิบห้า
ครับ อืม
ก็ผ่านด่านสามเจ็ดหก
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าถ้าสองลุงไม่มาหรือมาลุงใดลุงหนึ่ง โอกาสจะไม่ผ่านเป็นไปได้นะครับ
อ๋อ
และตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มันอาจจะทำให้เกิดการขยับหรือการไหลของนายกเนี่ยมาสู่ฝั่งหนึ่งแปดแปด
อ๋อ อืมอืมอืม
ซึ่งพอมาอยู่ฝั่งหนึ่งแปดแปดก็จะเหลือแค่สองคน
อืม
คือคุณอนุทินกับพลเอกประวิตร
อืม
แต่อย่าลืมนะการเมืองไทยเนี่ยอยู่เป็นต้องไม่เป็น
<laughs> ยังไงอาจารย์
แล้วผมเชื่อว่าคุณอนุทินอยู่เป็น